สวัสดีแม่แม่ <coughs> ตอนเช้านะคะ สวัสดีค่ะ ทั้งในประเทศและก็นอกประเทศนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อันนี้ตื่นเช้ามา พาแม่แม่มาดูน้องนำโชคนะคะ น้องนำโชคไม่สบายนะคะ แม่แม่คะ กินดินนะคะ อาจจะถ่ายท้องหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ อ่า คุณยายสังเกตดูเมื่อคืนขายผลไม้นะคะ น้องไม่ทานหญ้าเลยนะคะ ปกติน้องนำโชคจะทานหญ้าหมดนะคะ นี่นะคะหญ้าน้องเมื่อคืนน้องไม่ทานเลยนะคะแม่แม่จ๋า คุณตาได้ไปตัดต้นไม้นะคะ อ่า ไปตัดต้นไม้ ปลอกเปลือกให้น้องทานนะคะแม่แม่ <coughs> อ่า เป็นกำลังใจให้ตีน้อยน้องนำโชคด้วยนะคะ น้องไม่ทานหญ้านะคะ รู้สึกเงาเงาเหงามากเลยนะคะ น้องนำโชควันนี้ แล้วก็ อ่า เป็นกำลังใจให้น้องนำโชควันนี้ด้วยนะคะ ตีน้อยของเรานะครับ ไม่สบายครับ แม่แม่ครับ หนูไม่สบายครับ ตัดต้นไผ่ตัดต้นไม้นะคะ อันละเป็นไรลูกตีน้อยครับ น้องนำโชคครับ อืม อ่ะทานลูกทาน ทาน นี่ทาน อ่า คุณตาได้เอาต้นแต่นะคะ อ่า ปอกปอกปอกเปลือกให้น้องทานนะคะ อืม ไม่สบายครับ ตีน้อยน้องนำโชคไม่สบายครับ แม่แม่ครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แม่แม่ครับ จะมีใครช่วยขายของคุณยายเนาะ ตีน้อยไม่สบายครับ ทานละทาน ทานน้องนำโชคให้ทานยา อ่าหวานจืดแล้วนะคะแม่แม่คะ เมื่อคืนนี้คุณยายว่าทำไมน้องนำโชคยืนนิ่งนะ ไม่ทาน ไม่ทานหญ้าปกติหญ้านี่ไม่เหลือเลยนะคะแม่แม่ น้องจะทานทานเก่งนะคะหมู่นี้น้องทานเก่ง มาเมื่อคืนสังเกตดูนอน น้องซึมเราก็คิดว่าน้องอยากทานผลไม้เนาะ นี่ที่ไหนได้อยากทานผลไม้ด้วย ไม่ได้ทานเมื่อคืนขายไม่ได้เลยนะคะ สักวีก็ไม่ได้เลยเมื่อคืน คุณป้าคุณยายก็ไม่ได้ทานนะลูกเนาะ นี่ อันนี้ก็ไม่สบายอีกนะคะแม่แม่คะ มันเป็นกำลังใจให้ตีน้อยน้องนำโชคของเราด้วยนะครับ ตาแป๋วๆ น่ารักมากเลยนะคะ ถึงไม่หล่อแต่หนูก็น่ารักนะคุณยายครับ อ่าเดี๋ยวแม่แม่เป็นกำลังใจให้ครับ อืม ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งกด subscribe ให้หนูด้วยครับแม่แม่ครับมาเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับ นี่ ดูนะคะเด็กชายนำโชคสารงาม ไม่สบาย อืมอืม น้ำตาได้ตัดต้นไม้ไม้ไผ่ก็ไม่ทานนะคะแม่แม่เออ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  เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะโชคครับ โชคครับอืม ก็ อ่าวันนี้น้องนำโชคมาขอกำลังใจจากคุณแม่ครับไม่สบายครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ